สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ การของ set ในช่วงเช้านะครับ
เปิดแอปขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
ตลาดนะครับเปิดมาสีเขียวนะครับงดงามนะครับบวกไป เจ็ดจุดสองศูนย์ จุดนะครับ นี่คือ set นะครับในช่วงเช้านะครับ ราคาบวกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสองจุดหนึ่งสาม จุดนะครับ แล้วก็ตลาด เอ็ม เอ ไอ ก็บวกอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า จุดนะครับอยู่ที่ สองร้อยสามสิบสามจุดศูนย์เก้า จุดนะครับบวกทั้งสองตลาดนะครับ ซึ่งนะครับราคาทองคำนั้นย่อตัวนะครับหลังจากที่ไปชนแนวต้านนะครับแม้ว่าจะมีข่าวว่าทรัมป์จะขู่จะ ภาษีเก็บภาษีจากจีน หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าราคาทองราคาทองคำนั้นก็ยังคงพุ่งขึ้นไปแล้วก็ sideway ออกด้านข้างนะครับ ส่วนราคาน้ำมันนั้นยังคงย่อต่อนะครับแล้วก็มีการประกาศลดราคาน้ำมันลงมา สามสิบ สตางค์กับ ยี่สิบ สตางค์นะครับ ก็เราติดตามกันต่อไปส่วนราคาค่าเงินนั้นก็ ยังคง sideway up ขึ้นมานะครับสำหรับ ยู เอส ดี ที่เป็น จี เอส บี แล้วก็ ยู เอส ดี ที่เป็น Japan นะครับ เสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับว่าเช้านี้นั้นนะครับ Most Active Volume นั้นนิยมเข้า ห้า ตัวใดนะครับ ยังคงเป็นตัวแรกที่เป็น ที ที บี นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะจะให้ดูตัวหนึ่งนะครับ การบินไทยนะครับเนื่องจากว่าหลายวันก่อน ย่อลงไปอย่างรุนแรงนะครับ เราไปดูการบินไทยกันหน่อยนะครับ ก็ย่อลงไปก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ เก็งกำไรได้และตอนนี้กำไรกำลังจะค่อยๆกลับขึ้นมาราคากำลังจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็รอดูนะครับว่าจะมีวอลลุ่มเข้าไปหรือเปล่าแต่ตอนนี้มาดู ที ที บี กันก่อนนะครับ ที ที บี วันนี้นะครับราคาบวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ร้อยที่ หนึ่งจุดแปดหก บาทนะครับไม่ใช่ร้อยนะครับ หนึ่งจุดแปดหก บาทนะครับ โดยนะครับสามเดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบนะครับหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ บวกอยู่ หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมี พี อี ที่ แปดจุดสี่ห้า เท่านะครับแล้วก็มีอยู่ที่ เจ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์แล้วเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์นี่คือ ที ที บี นะครับ จังหวะของ ที ที บี ก็ค่อยๆดีดกลับขึ้นมาเหมือนมีการ rebound นะครับเป็นการ rebound ของราคานะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่เรียนให้ท่านทราบนะครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาลงไปต่ำสุดเจอกรอบด้านล่างสุดก็จะดีดกลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาของ ที ที บี มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป ไปทดสอบที่เส้นสองร้อยวันนะครับที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งเก้า บาทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดท่านคอยเก็งกำไรและ น่าจะทำกำไรต่อไปก็น่าจะเข้าช้อนที่ราคา หนึ่งจุดแปดหก บาทนะครับเราจะทำกำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แม้ว่าวันนี้มีวอลลุ่มเล็กน้อยนะครับมีวอลลุ่มที่ขายออกเสียส่วนใหญ่นะครับ โดยมี volume ที่ สองร้อยยี่สิบสี่จุดสองสาม million นะครับ ถือว่า นักลงทุนนิยมกันนะครับ โดย เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นนะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ นั้นอยู่ที่จุด สี่สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น ถ้าเกิดเมื่อไหร่ขึ้นไปแตะหกสิบ เมื่อไหร่ราคาจะพุ่งขึ้นไป ตอนนี้เส้นกึ่งกลางราคาก็อยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band เรียบร้อยแล้วนะหมายความว่าในวันถัดไปราคาจะพุ่งขึ้นต่ออาจจะไปที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์หรือ ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์ก็เป็นราคาที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด หนึ่งจุดแปดแปด ต่อไป นี่คือจังหวะและโอกาสที่เราจะเก็งกำไรต่อไปสำหรับ ที ที บี นะครับ มาที่ตัวที่สองนั่นคือการที่เปิด ไอ พี โอ มาเป็นวันที่สองสำหรับ Atlas นะครับ Atlas นั้นนะครับราคาวันนี้บวกพลิกกลับขึ้นมาบวกนะครับราคาบวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งสี่ สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ สองจุดสามหก สตางค์นะครับ แม้ว่า สอง วันที่ผ่านมานะครับสามเดือน หนึ่ง เดือน หนึ่ง อาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะบวกขึ้นมา หกจุด สามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ พี อี อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสาม จุดเจ็ดสาม เท่านะครับ มีอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะจากกราฟก็จะเห็นว่าราคานั้นก็ค่อยๆพุ่งขึ้นไปแล้วก็จะทะยานขึ้นไปต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังคง จ้องเก็งกำไรได้อย่างน่าเก็งกำไรนะครับ Atlas นะครับ ก็หลังจากที่ข่าวออกมาต่างๆนานาราคาก็จะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่มี indicator ใดๆที่บ่งบอกว่าราคาจะขึ้นต่อแต่เราดูแนวโน้มแล้วก็ราคามีโอกาสที่ราคาจะ sideway up ขึ้นไปเพราะฉะนั้น ก็รอเก็งกำไรกันต่อไปนะครับ มี volume เข้ามาเป็นอันดับสองที่ สี่สิบจุดหกเก้า million นะครับสำหรับ Atlas นะครับ มาที่ตัวที่สามปรากฏว่าเป็น AAV นะครับตัวนี้ก็พุ่งเข้ามานะครับโดยนักลงทุนนั้น ให้ความสำคัญก็มีแม้มี volume เข้าไป อย่างเยอะ ยี่สิบห้าจุดห้าหนึ่ง million นะครับ วันนี้ก็เลยบวกไป ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสองหก บาท โดยนะครับสามเดือนที่ผ่านมาสำหรับ AAV ก็ ลบไป สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่ง week ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา หกจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็บวกขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ จุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ สองจุดแปดสาม เท่านะครับมีมี อี พี เอส ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของ AAV นะครับหลังจากที่ราคาลงไปติดเพดานล่างๆตอนนี้ก็ราคาก็จะดีดกลับขึ้นมาเหมือนกับ ที ที บี นะครับ อย่าลืมนะครับเวลาราคาของ หุ้นมันจะมีขึ้นมีลงใช่ไหมครับเป็น curve ขึ้น curve curve ลงนะครับเพราะฉะนั้น จากหลักการที่เราเห็นนะครับเมื่อราคาสูงสุดก็จะลงมาที่ต่ำสุดแล้วเมื่อต่ำสุดก็จะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่สูงสุดเพราะฉะนั้น จังหวะนี้คือเป็นจังหวะที่จะเก็งกำไรและทำกำไรต่อไปถ้าเกิดว่าราคาจะทำกำไรไปที่เป้าใกล้สุดก็คือที่ราคาประมาณสัก ไปที่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดสี่หก บาทนะครับจากตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า บาท ก็ลองพิจารณาดูนะครับแล้วตอนนี้มี volume เป็น volume เข้านะครับซื้อส่วนใหญ่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า million ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี กำลังตัดขึ้นไป ยืนเหนือเส้นสัญญาณแต่ว่ายังอยู่ต่ำกว่าเส้น zero ก็ตามแต่ว่าจังหวะเป็นจังหวะขาขึ้น อาร์ เอส ไอ กำลังพุ่งขึ้น แล้วก็ยืนอยู่ที่เส้น สี่สิบแปดจุดแปดศูนย์ จุดก็เป็นจังหวะที่จะขึ้นไปที่จุดห้าสิบ แล้วเมื่อไหร่ที่ อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปที่เส้นห้าสิบมันก็จะอนุญาตให้ราคาเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไปเพราะฉะนั้นตัวนี้มีโอกาสที่จะทำกำไรนะครับแล้วก็ ราคายืนอยู่เหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ราคาคงจะทำกำไรต่อไปนะครับนี่คือโอกาส ที่จะเก็งกำไรต่อไปสำหรับ เอ วี นะครับ มาที่ตัวที่สี่นั่นก็คือไทย อย่างที่เราเรียนให้ท่านทราบตอนแรกราคาไทยอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ มี volume ทะลักเข้ามาในตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่ของ Most Active Volume อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสามเก้า million นะครับ โดยราคา พุ่งขึ้นมา ศูนย์จุดสามห้า จุดนะ ศูนย์จุดสามห้า สตางค์นะครับ มาอยู่ที่ สิบ บาทพอดีนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สี่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็อาจจะลบไปนะครับ ลบไป ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ หนึ่ง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเขากำลังจะบวกกลับขึ้นมานะครับ โดยมี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปด สตางค์นะครับ ไปดูกราฟของการบินไทยนะครับ ราคาก็ดูเหมือนว่าจะค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ แต่ว่ายังลงได้ต่อนะครับ ของการบินไทยนี่นะครับ สาเหตุที่จะต้องลงได้ต่อเพราะอะไรครับ มันยังมีช่องว่างตรงนี้นะครับ เขาจะต้องลงมาชนด้านล่างก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านนักลงทุนก็ ท่านนักลงทุนที่ จับตาดูไทยให้ดีก็ น่าจะรอที่ เก้า บาทกว่าๆนะครับ เก้า บาทประมาณราคาประมาณสัก เก้า บาทจุด เก้าบาทจุดเก้าห้า บาทนะครับ รอช้อนก่อนนะครับ อย่าเพิ่งผีผามเข้าไปนะครับ ตัวนี้ต้องรอได้ก่อนนะครับ ถ้าเราดูจากตัวนี้ก็จะเห็นว่าราคายังเป็นจังหวะแนวโน้มขาลงนะครับ เนื่องจากว่ามีพาราโบลิกซากดทับราคาอยู่ แล้วก็เส้นสองร้อยวัน แล้วก็ เป็น volume ออกนะครับ แม้ว่ามันจะมี volume เยอะเป็นอันดับสี่ในวันนี้แต่ราคาก็ยังคงจะต้องรอ volume ก่อนนะครับ เพราะ volume เป็นพระเจ้า แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ นั้นก็อยู่ต่ำที่ สามสิบสาม จุดนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนตัวนี้จับตาดูอย่างเดียวแล้วก็ลุ้นให้ราคาลงมาต่ำให้ไปชนกรอบ linear ด้านล่างให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าราคามาชนกรอบ linear ด้านล่างเสร็จก็จะ กลับขึ้นไปนะครับ ทำกำไรกับนักลงทุน ราคาถัดไปที่จะทำกำไรเป้าก็คือประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับตอนนี้เป้าอยู่ที่ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เก้าจุดเก้าศูนย์ บาท เห็นไหมครับว่าเขาค่อยๆลงมานะครับฉะนั้นก็ ใจเย็นได้นะครับสำหรับการบินไทยนะครับ ถัดมานะครับตัวนี้ตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือบ้านปูนะครับ บ้านปูนี้บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์แปด สตางค์นะครับมาอยู่ที่ สี่จุดสามแปด สตางค์นะครับ โดยสามเดือนที่ผ่านมาเขาก็ลบไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่บวกไม่ลบถือว่ามีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นมานะครับ แม้ว่าจะมียิว อยู่ หกจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมี อี พี เอส ที่ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ สตางค์แต่ว่ามีการปันผลที่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สตางค์ก็ถือว่ายังมีโอกาสนะครับ สำหรับบ้านปูนะครับ ราคาดีดกลับขึ้นไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็คือเราจะต้องเก็งกำไรต่อไปเพราะว่า ราคาเขาลงมาเหมือนจะแตะ ต่ำสุดเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นสัญญาณของการ rebound ขึ้นไปเป็นแท่งเทียนสูงกว่าสามวันก่อนนะครับแล้วก็ราคาก็จะมาอยู่ที่พยายามที่จะเลือกข้างยืนเหนือเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็จะไปที่เส้นสองร้อยวันนะครับ ก็จะมีโอกาสทำกำไรไปที่เส้นสองร้อยวันก็คือ สี่จุดหกสี่ สตางค์ ตอนนี้ราคาแนวรับอยู่ที่ สี่จุดสามแปด สตางค์ ฟังดีๆนะครับแนวรับอยู่ที่ สี่จุดสามแปด ส่วนแนวต้านที่คาดว่าจะไปทำกำไรใกล้ที่สุดในตอนแรกก็คือ สี่จุด สี่จุดสี่จุดเจ็ดสี่ สตางค์นั่นเอง volume เป็น volume ขาเข้านะครับเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุด สองเก้า million นะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี Sideway ถึง Sideway Up นะครับกำลังจะพุ่งแล้วก็กำลังจะตัดเส้นสัญญาณขึ้นไปแต่ว่ายืนอยู่ต่ำกว่าเส้น zero วันนี้ต้องใช้เวลาต่อไป แม้ว่า อาร์ เอส ไอ ก็กำลังจะชี้ขึ้นไปนะครับเป็นโอกาสอันดีนะครับให้นั่นให้กับให้ท่านนักทุนได้เก็งกำไรต่อราคา อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้าเจ็ด นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ต้องอดทนกันต่อไปสำหรับบ้านปูและมีโอกาสที่จะได้ rebound กลับขึ้นไปอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นทางทุนก็ต้อง วางแผนให้ดีนะครับในการที่จะ เข้าเก็งกำไรสำหรับบ้านปู ราคาก็อาจจะ sideway ถึง sideway down ออกไปทางด้านข้างเยอะนะครับแต่ยังไงแซตัวนี้มีโอกาสที่จะกำไรสูงสุดไปที่ราคา ห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับเป็นจุด เป้าสูงสุดของการที่จะทำกำไรในหนนี้นะครับ เพราะอะไรครับ ค่อยๆดูนะครับ เราจะอธิบายให้ท่านเห็นว่าราคาเมื่อจุดสูงสุดเสร็จ เขาก็ลงมาที่จุดต่ำสุด เมื่อต่ำสุดเสร็จจังหวะถัดไปก็ต้องค่อยๆกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด นี่คือจังหวะโอกาสที่ มันเป็นรอบนะครับ ในการรอบขึ้นของตัวบ้านปูรอบนี้ก็คือ จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปนั่นเอง เราดูจากรอบของการเคลื่อนที่ของราคานะครับ มันเป็นวัฏจักรนะครับ เป็นวัฏจักรของราคา เมื่อไหร่ก็ตามที่ต่ำสุดจะขึ้นไปสูงสุด แล้วเมื่อไหร่ที่สูงสุดก็จะลงมาต่ำสุด แล้วเมื่อไหร่ที่ต่ำสุดก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปสูงสุด ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ มันจะเป็นวนลูปของมันเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นเช่นนี้เราก็ต้องมั่นใจได้แล้วว่าขาขึ้นมันจะขึ้นได้เร็วมากนะครับ มันจะใช้เวลาประมาณสักสามวีคสามสัปดาห์ราคาจะพุ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุด เพราะฉะนั้น เราต้องเข้าเก็งกำไรตอนนี้อีกสามวีคที่ สามถึงสองวีคที่มันจะพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นนี่คือจุดที่เราเข้าเก็งกำไร ตอนนี้ก็เป็นวัฏจักรขาขึ้นที่มันจะทำกำไรกับเรานั่นเอง นี่ท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า มันจะพุ่งขึ้นจริงหรือเปล่า จะอะไรยังไงก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ แต่เราดูจาก เรื่องที่มันเกิดมาแล้วใน อดีตที่ผ่านมา เพื่อบ่งภาพในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนั่นเอง และตอนนี้ก็มีวอลลุ่มเข้าสำคัญคือต้องมีวอลลุ่มเข้านะครับ ฝากท่านนักลงทุนโปรดพิจารณาในด้านนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเห็นแบบนี้แล้วท่านนักลงทุนก็ ลองพิจารณาดูว่าการวิเคราะห์แนวโน้มเช่นนี้นะครับ เป็นธรรมชาติ แล้วก็เป็นโอกาส แล้วก็เป็น มิติใหม่ที่ท่านจะเข้าเก็งกำไรหรือเปล่า ฝากท่านนักลงทุนพิจารณาด้วยนะครับ กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามา อย่าลืมนะครับ ท่านติดตามนั่นคือ สิ่งสำคัญที่สุดใน channel ฟอร์มหุ้นเนี่ยนะครับ ขอบคุณทุกท่านไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.